3 เคล็ดลับที่จะมาบอกว่าปลูกยางพันธุ์ 3904 อย่างไร ให้ผลผลิตสูง มีหลายๆคนค่ะ เริ่มเป็นกังวลมากนะคะ เพราะช่วงนี้มีข่าวออกมาเยอะค่ะ บอกว่าพันธุ์ 3904 เอาไปปลูกแล้ว พอเปิดกรีดน้ำยางได้น้อยมาก จนแทบจะเปลี่ยนคนกรีดบ่อยมากเลย พอกรีดยางหน้าที่ 2 กลายเป็นว่าน้ำยางจากที่ออกน้อยก็ยิ่งน้อยลงไปอีก รวมทั้งต้นยางตายนึ่งเยอะค่ะ ทั้งๆที่มีการบำรุงรักษาดี ใส่ปุ๋ยปีละ 2 ครั้ง เป็นเพราะอะไร ก็ทำให้สร้างความแตกตื่นให้กับเกษตรกรชาวสวนยางกันมากค่ะ โดยเฉพาะทั้งคนที่ปลูกยางไปแล้วกำลังชื่นชม ดีใจปลูกยางไปปี 2 ปีอู้ต้นยางโตดีมากเลย เป็นพันธุ์ที่เป็นความหวังของชาวสวนยางกันเยอะค่ะ รวมทั้งเกษตรกรชาวสวนยางที่กำลังวางแผนที่จะปลูกยางค่ะ มีการสั่งจองพันธุ์ยางพันธุ์นี้แล้ว พอได้รับข่าวอย่างนี้อู้ตายแล้ว จะไปยกเลิกดีหรือเปล่า จะไปปลูกยาง1,600หรือ1,251ที่คุ้นเคยดีไหมนี่แหละค่ะเป็นปัญหาที่จะต้องมารีบแก้ไขอย่างด่วนเลยนะคะ จากที่ครูพิศมัยได้สอบถาม ก็ได้รู้ว่าสวนยางที่เขาเปิดกรีดแล้ว อยู่ทางจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือค่ะเขาปลูกเป็นพันไร่เลยนะคะ แล้วปรากฏว่าเขาเปิดกรีดยาง ไปเปิดกรีดยางที่อายุ 4 ปีค่ะ ถามว่าทำไมไปกรีดยางที่อายุน้อยที่ 4 ปี เขาก็บอกว่าก็ขนาดเส้นรอบลำต้นได้ ก็คือได้ 50 เซนติเมตรแล้ว เห็นว่าต้นยางได้ขนาดก็เลยเปิดกรีดที่อายุ 4 ปีค่ะ รวมทั้งครูสมัยก็จะถามข้อมูลต่างๆ ว่าแบ่งหน้ากรีด3หน้า และก็กรีดยางกรีด2พักหนึ่งค่ะ พอได้ข้อมูลตรงนี้ถึงได้บางอ้อค่ะครูสมัยก็จะนำเอาข้อมูลตรงนี้มาเล่าสู่เพื่อนๆชาวสวนยางฟังนะคะว่า 3904 มี 3 เคล็ดลับค่ะว่าทำอย่างไรถึงจะปลูกยางพันธุ์นี้และให้ผลผลิตน้ำยางสูงค่ะ เคล็ดลับแรกก็คือไม่กรีดยางอายุน้อยค่ะ ก็คือถึงแม้ว่ายางอายุ 4 ปี ได้ขนาดต้นโต เพราะว่าเรามีการบำรุงรักษาดี แล้วก็เป็นลักษณะประจำพันธุ์ยางพันธุ์นี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างพันธุ์อินเดีย คือแม่เป็นพันธุ์ซึ่งให้ผลผลิตน้ำยางสูง แล้วก็พ่อเป็นพันธุ์ PB 235เป็นพันธุ์ที่เจริญเติบโตดี เราจะเห็นว่าปลูกยางพันธุ์นี้นะชื่นใจต้นยางโตดีค่ะ พอต้นยางเขาได้ขนาดเปิดกรีด 4 ปีแล้วเรารีบไปเปิดกรีดอันนี้มีข้อเสียนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการสร้างอาหารสะสมในต้นยางค่ะยังมีน้อย เนื่องจากว่าอายุน้อยก็เหมือนกับไม้ผลต่างๆค่ะที่ปลูกไปแล้ว 3 ปีให้ผลผลิตออกมาโอ้ชื่นใจ แต่ว่าคุณภาพยังไม่ได้ค่ะต้นยางก็เช่นเดียวกันค่ะโครงสร้างของใบยังไม่สมบูรณ์สร้างอาหารออกมาก็ยังไม่ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นอาหารสะสมมีน้อย อาหารสะสมตัวนี้เป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำยาง เมื่อมีอาหารสะสมน้อยก็ทำให้ผลผลิตน้ำยางได้น้อยด้วยค่ะ ก็เลยไม่เป็นที่แปลกใจค่ะว่าพอไปกรีดยางแล้วให้ผลผลิตน้ำยางออกมาน้อยค่ะ อันที่สองก็คือเปลือกบางค่ะ ถึงแม้ว่าต้นยางพันธุ์นี้จะโตเร็ว ให้ขนาดเส้นรอบลำต้น 50 เซนติเมตรที่ 4 ปี แต่ว่า โครงสร้างของเปลือกเขายังไม่สมบูรณ์ เปลือกก็ยังบาง ส่งผลให้จำนวนท่อน้ำยางก็มีน้อย ก็เลยทำให้ผลผลิตน้ำยางลดน้อยลง ความลับที่ 2 ก็คือไม่กรีดถี่ค่ะ เขาเป็นพันธุ์ยางที่ต้องกรีดยางหนึ่งพักหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าไปกรีดถี่ก็จะทำให้อ่อนแอกับการเกิดอาการเปลือกแห้งได้ค่ะ เราจะต้องรู้นะคะว่าไม่มีพันธุ์ยางไหนค่ะที่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างค่ะ เพราะว่าในการที่พันธุ์ยางให้ผลผลิตน้ำยางสูง เราต้องการให้น้ำยางออกมาเยอะ โดยที่ลดความถี่ในการกรีดยางลง ไม่ต้องไปทำงานหนักหรือกรีดถี่ เพราะว่าแค่กรีดแค่ยางวันเว้นวัน ผลผลิตก็ได้ตั้ง 400 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีแล้ว เพราะฉะนั้นกรีดยางวันเว้นวันนะคะอันนี้เราก็สามารถแก้ไขได้โดยที่เราจะต้องแบ่งแปลงยางกรีดเป็นสองแปลงยางกรีดสลับกัน อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ และอันที่ 3 ก็คือกรีดยางหน้าสั้นค่ะ การที่เรากรีดยางนะคะ รู้ไหมคะว่าจากที่กรีดยางครึ่งลำต้น เราไปลดลงเป็น1ใน3ของลำต้น อันนี้ค่ะ ผลผลิตลดลงประมาณครึ่งกิโลกรัมถึง 1 กิโลกรัมต่อไร่ต่อวันเลยนะคะ เป็นผลผลิตเนื้อยางแห้งด้วยซ้ำค่ะ และถ้าเราลดจาก 2 หน้าเป็น 4 หน้า อันนี้ยิ่งหนักใหญ่เลยค่ะ ผลผลิตลดลงประมาณ 1-2 กิโลกรัมต่อไร่ต่อวันค่ะ ดังนั้นการที่เราจะกรีดยางพันธุ์ 3904 นะคะ ควรจะกรีดยางครึ่งลำต้น หรือไม่ก็1ใน3ของลำต้นค่ะ แบ่งเป็น 2 หน้าหรือ 3 หน้าพอค่ะ ไม่ต้องเป็น 4 หน้าหรือ 5 หน้านะคะ อันนี้ไม่ดีค่ะ เพราะว่าผลผลิตขึ้นอยู่กับความยาวของรอยกรีดนะคะสามเคล็ดลับตรงนี้ให้ทำให้เราสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ก็มีคำถามขึ้นมาว่าไม่กรีดยางอายุน้อย แล้วจะกรีดยางเมื่อไหร่ล่ะครู เราก็สามารถที่จะไปกรีดยางที่อายุ 6-7 ปีได้ค่ะ ต้นยางค่ะ พอ 6 ปีหรือว่า 7 ปีโครงสร้างเขาจะสมบูรณ์เปลือกหนาจำนวนท่อน้ำยางมาก การสร้างอาหารสะสมก็มีเยอะ ก็จะทำให้ผลผลิตน้ำยางสูงค่ะ คนที่ถามว่าอ้าวแล้วถ้ายางอายุ 7 ปีแต่ต้นเล็กก็กรีดยางได้สิ อันนั้นไม่ใช่ค่ะ คนกรณีกัน การที่ต้นยางต้นเล็กตรงนั้นก็คือขาดการดูแลรักษา ต้นยางไม่โตตามที่มาตรฐานกำหนดไว้นะคะ คนละกรณีกันนะคะ เป็นความรู้ที่ครูพิศมัยนำมาให้เกี่ยวกับการทำยังไงที่จะให้ผลผลิตยางพันธุ์ 3904 ได้สูง ถ้าใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม คอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะอยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงานและก็การทำสวนยางเอง มาส่งต่อให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้ แล้วเรามาเรียนรู้กันด้วยกันนะคะ ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่สมัครเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้อง รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ